ครับวันนี้มาทำกุศล กับ ลูกๆหลานๆนะครับชวนมาเที่ยวมา เที่ยวมา ทำ กุศลนะครับขี่ มากับคาราวานเวสป้านะครับ เวสป้าก็เป็นชมรม ของร้านที่เพชรบุรี มาจัด ก็เอาข้าวของไป ให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านป่าเด็งใช่ไหมขวัญ
ใช่ค่ะ
ครับก็นี่
พี่เจี๊ยบ
มีอะไรเนี่ย
ไปเลยใช่ไหม
ก็เนี่ยครับข้าวของก็ใส่รถไปแล้วก็
อ้าวนี่อยู่นี่
บรรดา
ค่ะ
ชาวเวสป้าเพชรบุรีนะครับ ก็ ขี่เป็นขบวนกันไปช้าๆ เวสป้านี่ขี่เร็วเหมือน เร็วมากไม่ได้นะครับ นี่ก็คือ ปากไก่นะครับ ร้านกาแฟ
สองเปลี่ยนพี่
33
33คาเฟ่ครับผม
ครับ 33 คาเฟ่นะครับนอกจากมีคาเฟ่มีกาแฟอร่อยๆแล้วก็มีขนมมี
รายงานตัวครับ
อะไรนะครับใครผ่านไปมาก็แวะได้นะครับที่33คาเฟ่ นะก็เป็นน้องๆ ก็เยอะๆอยู่ครับ รถก็มี หลากหลายรุ่น นะ มีทั้งเก่าทั้งใหม่ถ้าเป็นรถเวสป้านะครับ ก็เป็นเวสป้าครับที่ เพชรบุรี ถ้าเป็นคนชอบคันนี้ก็ เป็นคันสวยคันนะครับอันนี้คันนี้ก็จะแพงหน่อย ครับ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศ ทั่วๆไป ครับเดี๋ยวเราก็จะ ขับตรงขึ้นไปข้างบน นู้นบนเขา เขาเรียกว่าโรงเรียนบ้านป่าเด็ง บ้านป่าเด็งนี่ก็น้องๆ หลานๆนะครับ ช่วงนี้ก็พัก ช่วงนี้เป็นช่วงพักนะครับมาพัก ฝนก็ครึ้มครึ้ม ฝนจะตก นี่ก็พักกิน อะไรกันครับกินไส้กรอกกับ
มีไทเก้นไหมคะ
ดีทาเก้นด้วยนะน้องสองคนเขาก็มาบ่อยนะมาในทริปพวกเวสป้าบ่อยๆ เยอะๆเวสป้าเยอะๆคันนี้ก็แบบคันนี้วิ่งดีนะครับนี่เก่ามากแต่ว่า เป็นรถคลาสสิกสวย นะ วิ่งดีวิ่ง เครื่องทนทานไม่แพ้รถใหม่ วิ่งมาได้สบายๆคันนี้ก็สวย คันนี้ก็เป็นเวสป้า นะก็เก่าแต่ก็วิ่งดีเหมือนกันคันนี้จงใจทำให้เป็นสีสนิมเลยนะครับ ก็วิ่งมาแล้ว มากับเขาได้ ครับนี่ก็เป็นทริปหนึ่ง ของ คนรักเวสป้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีไก่ด้วยตรงที่ เราแวะนี่ก็จะมี นะครับ พักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ขึ้นตรงไป นะ เขาเรียกว่าไปทางหนองพลับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกที่มาจากทางเพชรบุรีมาจากทางขวา นะครับแล้วก็ ขึ้นไปทาง หนองพลับ หัวหินนะครับ